Secret of Flowers ตอน ดอกเดซี่ ดอกเดซี่ ดอกไม้ดอกเล็กน่ารัก มีหลากสีหลายสายพันธุ์ ดอกบานช่วงเช้าตรู่ ปลูกได้ตลอดทั้งปี ทนร้อนได้ดีมาก ปลูกในสวนหลังบ้านก็ได้ ปลูกในกระถางตั้งบนโต๊ะทำงานก็ดี ความรักของหนุ่มสาวไร้เดียงสาและใสซื่อ หนึ่งเดือนแล้วที่ชีวิตของฉันเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยหลังจากที่เรียนจบชั้นม.ปลาย ฉันเลือกมาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด เพราะเป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่มีสาขาที่ฉันอยากเรียนเปิดสอนที่นี่ ส่วนเพื่อนของฉันต่างก็แยกย้ายกันไปเรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันกับแฟนของพวกเธอ ทำให้ฉันต้องเริ่มมานับหนึ่งใหม่กับการหาเพื่อนใหม่ และตอนนี้ฉันก็ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกสองคน และดูจะเข้ากันได้ดี ฉันไม่รู้ว่าควรจะขอบคุณสวรรค์ดีหรือเปล่าที่สร้างฉันมาให้มีหุ่นที่ดี มีทรวดทรงองค์เอว และมีใบหน้าที่สวย สิ่งที่ฉันมีบอกได้เลยว่ามันทำให้หลายๆคนสนใจในตัวฉัน และทำให้ฉันเข้าหาใครได้ง่ายขึ้น แต่ข้อดีนั้นก็ยังมีข้อเสียอยู่เหมือนกัน เพราะหน้าตาและรูปร่างที่ดี มันทำให้ฉันโดนคอมเมนต์จากรุ่นพี่ผู้หญิง หรือผู้หญิงรุ่นเดียวกันอยู่บ่อยๆ และที่แย่กว่านั้น มันยังทำให้ผู้ชายหลายๆคนมองฉันด้วยแววตาที่น่าขนลุก และมักจะเอาฉันไปมโนลามกอยู่เสมอ พวกแก เรียนเสร็จแล้วเราออกไปหาอะไรกินกันดีไหม ฉันเอ่ยชวนเพื่อนของฉันสองคนที่ได้ทำความรู้จักกับพวกมันในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ในขณะที่กำลังเก็บกระเป๋า โทษทีว่าแก ฉันมีนัดกับพี่บอลแล้วอะ ยังไงแกไปกับยายปังปอนสองคนแล้วกันนะ เออ ฉันเองก็มีนัดกับพี่เกรซเหมือนกันนะแก โทษทีนะ ยายปังปอนที่คิดว่าจะว่างไปกับฉัน มันก็ดันติดนัดเช่นกัน สุดท้ายทั้งกลุ่มก็มีฉันว่างอยู่คนเดียว เนี่ย ฉันบอกแล้วว่าให้แกหาแฟน จะได้ไม่เหงาตอนที่ฉันสองคนไม่ว่าง ยายผิงเพื่อนฉันว่า ย้อนความไปตั้งแต่ที่รู้จักกันวันแรกๆ ที่มันบอกให้ฉันหาแฟนเอาไว้สักคนในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะได้ไม่เหงา ตอนนั้นฉันส่ายหัวปฏิเสธมัน และตอนนี้ก็เช่นกัน ไม่เอาอ่ะ แต่ละคนที่เข้ามาไม่มีใครน่าคบทั้งนั้น ดูก็รู้ว่าเข้ามาหวังอะไร คนหล่อๆรวยๆเข้ามาหาแกก็หลายคน แต่นะ แกก็ปฏิเสธเขาไปหมด สวยเลือกได้จริงๆนะแกเนี่ย ยายปังปอนว่าอย่างหมั่นไส้พลางทำหน้าทำตา ก็ฉันไม่ชอบนี่ พวกแกไปเดทกับแฟนเถอะ คนไม่มีคู่อย่างฉันขอตัว ฉันบอกคนทั้งสองก่อนจะสะพายกระเป๋าเดินออกมา ฉันเดินออกมาจากมหาวิทยาลัยไปตามทางเรื่อยๆด้วยความรู้สึกเหงา แม้จะมีคนเข้ามาจีบฉันเยอะอย่างที่ปังปอนว่า แต่ก็ไม่ได้มีใครที่ฉันอยากจะคุยหรือคบหาด้วยเลย เพราะสายตาของพวกเขาที่มองมาที่ฉัน มันบ่งบอกได้ดีว่าเขาไม่ได้อยากจะคบกับฉันจริงๆ แต่มันมีเรื่องอย่างว่าแฝงเอาไว้ พวกที่หล่อที่รวยก็เหมือนกัน ชอบมาพูดโอ้อวดตัวเองจนฉันระอา ถ้าคบกับผู้ชายแบบนั้น ฉันโสดอย่างเหงาๆแบบนี้ต่อไปดีกว่า ทั้งๆที่เมื่อกี้ท้องฟ้ายังมีแสงอาทิตย์อยู่แท้ๆ แต่ว่าจู่ๆเมฆดำก็ค่อยๆเลื่อนตัวมาบดบังแสงอาทิตย์พวกนั้น จนท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม พร้อมๆกับเสียงฟ้าร้องและสายฟ้าที่ฟาดลงมา ลมที่พัดเอื่อยๆก่อนหน้านี้เริ่มแรงขึ้นมาเล็กน้อย จนผมฉันปลิวไม่เป็นทาง ฉันเร่งฝีเท้าเดินเร็วขึ้นก่อนที่สายฝนมันจะเทลงมา แต่อีกไกลกว่าจะถึงหอพักของฉัน สุดท้ายหยาดฝนก็ค่อยๆหยดแหมะลงมาบนพื้นดิน และเปลี่ยนเป็นสายฝนที่ตกลงมาอย่างรุนแรง โชคดีที่ฉันหาที่หลบฝนได้ทัน แต่สายฝนเมื่อครู่ก็ทำเอาชุดนักศึกษาของฉันเปียกอยู่พอสมควร ไฟกิ่งตามถนนเริ่มเปิดให้แสงสว่าง ฉันพิงหลังเข้ากับผนังตึกมองดูสายฝนที่กระหน่ำตกลงมา สายลมที่พัดเข้ามาปะทะเสื้อผ้าที่เปียกจากสายฝน ทำให้ฉันรู้สึกหนาวจนต้องยกกระเป๋าของตัวเองมากอดไว้เพื่อให้รู้สึกอุ่นขึ้น ช่วงยามเย็นแบบนี้นักศึกษาส่วนมากก็ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย เลยทำให้รอบๆตัวมันเงียบ และได้ยินแค่เพียงเสียงสายฝน จนรู้สึกว้าเหว่และวังเวงชอบกล เฮ้ย ฝนเวรนี่ดันตกมาซะได้ตอนนี้ น่าเบื่อจริงๆ เสียงของใครบางคนแว่วเข้ามา ก่อนที่นักศึกษาชายร่างใหญ่ สามสี่ คนจะเดินเข้ามาหลบฝนที่ตึกเดียวกับฉัน ฉันหันไปมองมันแวบหนึ่งก่อนจะรีบหันหนีแล้วขยับตัวออกห่างมากขึ้น เมื่อได้เห็นสายตาของพวกมันที่มองมา เอาน่า ถึงจะติดฝนแต่ได้ติดฝนกับคนสวยๆหุ่นหน้าเจี๊ยะมันก็คุ้มนี่หว่า ชายอีกคนว่าแล้วมองมาที่ฉันตาเป็นมัน ฉันพยายามไม่สนใจคำพูดของพวกมัน และภาวนาให้ฝนรีบหยุดตกเร็วๆ จะได้ออกไปจากที่นี่ ไงจ๊ะคนสวย ยืนอยู่คนเดียวเหงาหรือเปล่า ให้พวกพี่คุยเป็นเพื่อนไหม ชายอีกคนในกลุ่มถามฉันพร้อมๆกับเดินเข้ามาใกล้ ฉันขยับตัวหนีออกมาจนแทบจะหลุดออกจากที่หลบฝน แต่ก็ไม่ได้ตอบไม่ได้สนใจมัน หญิงนี่หว่า พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย สงสัยอยากได้อะไรใหญ่ๆไปงัดปากละมั้ง ชายตัวใหญ่อีกคนพูดขึ้น ก่อนที่เสียงหัวเราะของพวกมันจะดังแทรกเสียงฝน เสียงหัวเราะที่ได้ยินแล้วน่าขยะแขยงสิ้นดี ชื่อขนมจีนเหรอ ชื่อน่ากินดีนี่หว่า ถ้าได้กินจะซดน้ำไม่ให้เหลือเลย พวกมันยังคงลวนลามฉันต่อด้วยคำพูดเมื่อฉันไม่โต้ตอบกลับไป ฉันพลิกป้ายชื่อปิดไว้เมื่อไอ้คนหนึ่งในกลุ่มมันอ่านชื่อของฉัน ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเดินออกไปจากตรงนี้แม้ว่าจะเปียกไปทั้งตัวก็ตาม ดีกว่าอยู่ให้มันพูดจาลวนลามอยู่แบบนี้ แต่ไม่ทันที่จะได้เดินหนีไปไหน เสียงของใครบางคนก็ดังขึ้นเสียก่อน
อ้าว ที่รัก มาถึงแล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะ มายืนอยู่ตรงนี้ทำไม
ชายคนหนึ่งที่เพิ่งเดินออกมาจากตึกด้วยชุดกีฬาเทควันโดส่งยิ้มให้กับฉัน พลางเดินมาโอบไหล่ฉันอย่างถือวิสาสะ ทำเอาฉันสะดุ้งโหยง พูดเรื่องอะไร ปล่อยฉันนะ ฉันพยายามสะบัดตัวออกจากคนมาใหม่ที่มาทำรุ่มร่ามกับฉัน แต่ว่าเขากลับกระชับแขนแน่นขึ้น
ตามน้ำไปเถอะน่า ฉันกำลังช่วยเธอนะ
คนที่ยืนอยู่ข้างๆก้มลงกระซิบกับฉัน ทำให้ฉันนิ่งไปเล็กน้อย พอมองไปที่ชายนิสัยเสียทั้งสี่คน ก็เหมือนว่าพวกมันจะงอๆไปเช่นกัน
ไงน้อง มาหลบฝนเหรอ
คนที่แอบอ้างว่าเป็นแฟนฉัน จู่ๆก็พาฉันเดินเข้าไปหาพวกมัน แล้วเอ่ยทักทายพวกมันด้วยรอยยิ้มที่ดูเยือกเย็นจนฉันขนลุก
ครับพี่
ชายคนหนึ่งตอบเกรงๆ ก่อนที่เขาจะโอบฉันเข้ามาในตึกมาหลบอยู่ที่มุมมุมหนึ่งเพื่อสังเกตการณ์
แม่ง ผัวน้องเขาเป็นถึงรุ่นพี่เทควันโดสายดำ เกือบซวยแล้วมั้ยล่ะพวกเรา
เสียงของคนหน้าตึกที่คุยกันดังแว่วมาให้ฉันได้ยิน และแทบจะทำให้ฉันอยากเดินไปตบปากพวกมันเหมือนกันที่เรียกคนข้างๆฉันว่าเป็นสามีฉัน ทั้งๆที่ฉันไม่ได้รู้จักเขาเลยสักนิด
ฝนเริ่มซาแล้ว ไปเถอะพวกมึง ก่อนที่เขาจะออกมาอีก
ชายอีกคนว่าแล้วก็พากันเดินลุยฝนปรอยๆออกจากตึกไป ฉันถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนจะสะบัดตัวเล็กน้อยให้คนข้างๆเอามือออกไปจากตัวฉัน
โทษทีนะที่ต้องอ้างไปแบบนั้น เลยทำให้เธอถูกเข้าใจผิดว่ามีผัว เฮ้ย มีแฟนแล้ว
คนตรงหน้าว่าพูดจายียวน แต่ฉันจะไม่ใส่ใจเพราะเขาอุตส่าห์มาช่วยฉันเอาไว้ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยนะคะ
อืม แล้วนี่อยู่ปีหนึ่งเหรอ พักหอในใช่ไหม
ค่ะ
งั้นรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วจะไปส่งเธอ
ทำไมต้องไปส่งคะ ฉันถามงงๆ เพราะเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรกัน แล้วมีเหตุผลอะไรที่จู่ๆก็ต้องไปส่งฉันที่หอ
หรือเธออยากเดินกลับไปในสภาพนี้ล่ะ ถ้าเจอพวกมันอีกจะทำไง ฝนก็ยังไม่หยุดตกดีเลยนะ ถ้าเดินกลับไปเสื้อเธอคงจะได้เปียกกว่านี้ และเป็นที่ล่อตาล่อใจพวกผู้ชายแน่ๆ
เขาว่าพลางมองมาที่ตัวฉันอย่างพิจารณา ทำเอาฉันต้องกระชับแขนกอดกระเป๋าแน่นขึ้น
รออยู่ตรงนี้แค่แป๊บเดียว หรือว่าถ้าเธออยากเป็นเป้าล่อสายตาให้เกิดเรื่องแบบเมื่อกี้อีกก็เดินกลับไปก็ได้นะ ตามใจ
เขาพูดต่อก่อนจะหันหลังเดินออกไปยังชั้นสองของตึก ฉันมองตามเขาไปและคิดพิจารณาในสิ่งที่เขาพูด สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะรอเขาแล้วให้เขาไปส่งอย่างที่เขาพูดมา ดูๆแล้วเขาเองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร และหวังว่าฉันจะไว้ใจคนไม่ผิด เรื่องเมื่อวานไม่รู้ทำไมพอคิดถึงแล้วก็ใจเต้นแรงทุกที ผู้ชายคนนั้นเขามีพลังอะไรกัน ถึงทำให้ฉันรู้สึกกับเขาในแบบที่ไม่เคยรู้สึกกับผู้ชายคนไหนมาก่อน ยิ้มอะไรของแก มีอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือไง ยายปังปอนทักฉัน พลางถือจานข้าวเดินมานั่งที่โต๊ะที่ฉันนั่งอยู่ก่อนแล้ว แค่คิดอะไรนิดๆหน่อยๆ คิดอะไรคือคิดอะไร เรื่องผู้ชายหรือเปล่า เป็นยายผิงที่เอ่ยแซวฉัน ฉันยักไหล่ให้กับมันเล็กน้อย จะว่าใช่ก็ใช่มั้ง ฮั่นแน่ ใครวะ หล่อหรือเปล่า เพื่อนของฉันสองคนเริ่มตาลุกวาวเมื่อฉันพูดถึงบุคคลที่สาม ก็หน้าตาดีอยู่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใคร เขาชื่ออะไรเอาจริงๆฉันเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ที่เขามาส่งฉันเมื่อวาน พอฉันขอบคุณเขาเสร็จเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย ไม่ทันที่ฉันจะได้ถามไถ่ชื่อเสียงเรียงนาม เอ้า แล้วไปเจอเขาได้ยังไง หรือเขาไม่มีตัวตนแต่แกฝันมโนเอาเอง ยายปังปอนเริ่มขมวดคิ้ว ฉันส่ายหัวตอบพวกมันก่อนจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้เพื่อนทั้งสองของฉันฟัง วันนี้หลังจากที่เรียนเสร็จ ยายผิงและยายปังปอนมันก็ลากฉันมาที่เกิดเหตุเมื่อวาน ทั้งๆที่มันทั้งสองคนมีนัดกับแฟน แต่มันก็ยอมยกเลิกนัดเพื่อลากฉันมาตามหาผู้ชายคนนั้น เราสามคนยืนอยู่ที่หน้าตึกตึกหนึ่งที่ฉันได้เจอกับเขา มันเป็นตึกสองชั้นที่เป็นสนามกีฬาในร่มให้นักศึกษาได้เข้ามาเล่นกีฬากัน และมันก็ยังเป็นตึกของชมรมกีฬาอีกด้วย ผู้ชายของแกเขาต้องเท่แน่ๆเลยฉันว่า ผู้ชายเล่นกีฬานี่หุ่นแซ่บแทบจะทุกคน ยายผิงบอกกับฉัน แต่สายตาของมันกลับจ้องอยู่ที่นักศึกษาชายที่เล่นฟุตซอลกันอยู่ คงงั้นมั้ง ฉันว่าแล้วส่ายหัวให้มันอย่างระอา <coughs> จะมาเล่นกีฬาหรืออยากจะมาสมัครเข้าชมรมกีฬาครับสาวๆ เสียงของคนคนหนึ่งทำให้พวกเราสามคนที่ยืนมองผู้ชายเล่นกีฬากันอยู่ต้องหันไปมอง ชายคนหนึ่งส่งยิ้มทักทายมาให้กับพวกเรา โดยมีชายอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาซึ่งเป็นคนที่มาช่วยฉันเมื่อวาน ใช่สองคนนี้หรือเปล่าวะแก ยายผิงกระซิบถาม หน้าตาดีทั้งคู่เลยอะ คนไหนวะ ยายปังปอนกระซิบถามบ้าง เออ คือว่า
เธอคนเมื่อวานนี่ มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าทำของอะไรหล่นหายไว้ที่นี่เหรอ
ยังไม่ทันที่ฉันจะได้พูดอะไร เขาคนเมื่อวานก็ทักขึ้น ทำให้ยายผิงและยายปังปอนรู้ทันทีว่าคนที่ฉันพูดถึงคือคนไหน ก่อนที่มันทั้งสองคนจะยัดถุงอะไรบางอย่างใส่มือฉัน และพร้อมใจกันดันตัวฉันให้ไปยืนอยู่ตรงหน้าเขา พอดียายขนมจีนอยากจะมาขอบคุณเรื่องที่ช่วยมันเมื่อวานนะคะ เลยซื้อขนมมาให้ ยายปังปอนว่าใบหน้ายิ้ม ในขณะที่ฉันที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยได้แต่ยืนงงๆ ฉันหันไปมองหน้ามันคล้ายจะถามว่ามันพูดเรื่องอะไร มันเลยใช้สายตาชี้มาที่มือฉัน แล้วพูดอย่างไม่ออกเสียงเหมือนจะบอกว่าขนมที่มันว่าอยู่ในมือฉันแล้ว
เด็กแกเหรอวะ เดี๋ยวนี้มีดงมีเด็กไม่บอกกันนะเพื่อน
ชายคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาเอ่ยแซว
ไม่ใช่อย่างที่คิดนะเว้ย มึงเข้าไปซ้อมก่อนเลยไป
เขาว่าก่อนจะเอ่ยปากไล่เพื่อนของเขาไป งั้นเราสองคนก็ขอตัวก่อนนะคะ ขนมจีน พวกฉันไปก่อนนะ แกมีอะไรจะพูดกับเขาก็พูดเลย ยายปังปอนบอกกับชายตรงหน้าฉัน และหันมาบอกฉันหน้าตานิ่งเฉยเหมือนได้คุยกันมาก่อนแล้ว ทั้งๆที่การมาที่นี่ก็เพราะพวกมันทั้งสองคน และฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาขนมมาฝากหรือมีอะไรจะพูดกับเขาอย่างที่พวกมันว่า สุดท้ายมันทั้งสองก็พากันเดินยิ้มออกไป ทิ้งให้ฉันอยู่กับชายตรงหน้าเพียงลำพัง
มีเรื่องอะไรจะพูดกับฉันเหรอ
เขาเริ่มเปิดประเด็น เออ คือว่า ฉัน คือฉัน ฉันซื้อขนมมาฝาก และขอขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อวานอีกครั้งค่ะ ฉันว่า แล้วรีบจะหนีออกมาด้วยความเขิน แต่ก็ถูกเขาคว้าข้อมือเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวสิ แค่นี้เหรอที่จะพูดกับฉัน
เขาว่า แล้วยกยิ้มเล็กน้อย ทำเอาใจฉันเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ และหลังจากนั้นเราก็ได้ทำความรู้จักกันเล็กๆน้อยๆ ทำให้ฉันรู้ว่าเขาชื่อมิน เป็นรุ่นพี่ปีสี่ เรียนคณะเกษตรและประมง และเป็นประธานชมรมกีฬา เก่งกีฬาในทุกๆด้านโดยเฉพาะเทควันโด ที่ได้เลื่อนขั้นเป็นสายดำในเวลาเพียงไม่ถึงปี การทำความรู้จักกันในครั้งนั้น ทำให้ฉันแวะมาที่ตึกชมรมกีฬาแห่งนี้มากขึ้น ทำให้ฉันและพี่มินได้เจอกันและพูดคุยกันบ่อยๆ จนเวลาผ่านไปสองเดือน มันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีกับเขาเพิ่มขึ้นทุกๆวัน จนฉันกล้าที่จะเรียกมันว่าความรัก ในขณะที่เขาเองก็ทำดีกับฉัน ดูแลฉัน ไปกินข้าวด้วยกัน ไปส่งฉันที่หอพัก เหมือนว่าเขาก็จะมีใจให้กับฉันเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ หรือเพียงเพราะฉันนั้นคิดไปเอง วันนี้หลังจากจบคาบเรียน ฉันก็เดินจากตึกเรียนไปหาพี่มินที่ตึกเดิมอีกเช่นเคย ระหว่างทางฉันก็เก็บดอกเดซี่ที่ทางมหาลัยปลูกไว้ประดับตกแต่งตามถนนขึ้นมาหนึ่งดอก เขาว่ากันว่าดอกเดซี่เป็นดอกไม้ที่ใช้เสี่ยงทายความรักได้ และกลีบสุดท้ายของมันจะเป็นผลลัพธ์ของการเสี่ยงทายนั้น ยายผิงและยายปังปอนบอกให้ฉันบอกความในใจกับพี่เขาไป จะได้รู้ว่าอีกฝ่ายคิดยังไง แต่ในใจของฉันมันกลับลังเล เพราะกลัวคำตอบที่จะได้ยิน เจ้าดอกเดซี่ แกบอกฉันทีว่าพี่มินเขาจะรักฉันเหมือนกับที่ฉันรักเขาหรือเปล่า ถ้าเขารักฉัน ฉันจะได้กล้าบอกออกไป แต่ถ้าไม่ ฉันก็จะเก็บมันเอาไว้เช่นเคย ฉันพึมพำพูดกับดอกไม้ในมือพลางเดินไปเรื่อยๆ ฉันเด็ดกลีบของมันออกทีละกลีบ พร้อมกับคำว่ารักหรือไม่รักด้วยใจที่เต้นระรัว รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก รัก และสุดท้ายคำตอบจากดอกเดซี่ก็คือคำว่ารัก ฉันไม่รู้หรอกว่าการเสี่ยงทายนี้มันจะได้ผลหรือเปล่า แต่มันก็ทำให้ฉันมั่นใจกับการไปบอกความรู้สึกในครั้งนี้มากขึ้นเป็นกอง ฉันเดินไปที่ตึกที่พี่มินเป็นประธานชมรมด้วยหัวใจที่พองโต ใบหน้าของฉันยิ้มแย้มอย่างมีความสุข แต่ว่าภาพตรงหน้าที่ฉันเห็นก็ทำให้ฉันต้องหน้าเจื่อนลงทันที ภาพที่พี่มินกำลังนั่งกระหนุงกระหนิงกับนักศึกษาคนหนึ่ง รอยยิ้มของพี่มินที่ยิ้มให้กับผู้หญิงคนนั้น และมือของเขาที่ลูบผมของเธออย่างอ่อนโยน มันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บและจุกไปทั้งใจ แต่ความเจ็บเพียงเท่านั้นคงจะยังไม่สาแก่ใจ เมื่อลูกฟุตซอลที่นักศึกษาชายเตะเล่นกันมันลอยมากระแทกกับหัวฉันเข้าเต็มเปา และภาพตรงหน้าที่ฉันเห็นก็ดับวูบลงไป ฉันงัวเงียตื่นลืมตาขึ้นมาด้วยความมึนงง มองไปรอบๆตัวก็พบว่านอนอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งที่เหมือนจะเป็นห้องพยาบาลห้องเล็กๆ
ขนมจีน ตื่นแล้วเหรอ
เสียงของพี่มินเอ่ยถามฉันน้ำเสียงฟังดูเป็นห่วง ฉันยิ้มให้ชายตรงหน้าเล็กน้อย แต่เมื่อหันสายตาไปเจอกับใครอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขา ฉันก็ค่อยๆคลายยิ้มไป ผู้หญิงคนนั้นลุกเดินมาหาฉัน เธอมองหน้าฉันอย่างพิจารณา ทำเอาฉันต้องหลุบตามองต่ำอย่างไม่กล้าเผชิญหน้า ถ้าเธอเป็นแฟนพี่มินอย่างที่ฉันคิด ฉันคงจะรู้สึกผิดมากที่แอบไปชอบแฟนของเธอได้ ผู้หญิงคนนี้เหรอคะ ที่พี่มินเล่าให้ฟัง เธอถามน้ำเสียงจริงจัง
อืม
พี่มินตอบตะกุกตะกักจนฉันใจเสีย แต่แล้วฉันก็ต้องเปลี่ยนเป็นความรู้สึกประหลาดใจ เมื่อจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็จับมือฉันไปถือไว้ ฉันเงยหน้ามองเธออย่างงงๆ แต่เธอกลับยิ้มแป้นส่งมาให้กับฉัน พี่มินนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ มีแฟนคนแรกก็เป็นสาวสวยเชียว เธอว่าแล้วหันไปมองพี่มิน
พูดมากน่า ถ้าหมดธุระแล้วก็รีบกลับไปได้แล้วไป เรียนเสร็จแล้วไม่มีรายงานให้ทำต่อรึไง
พี่มินว่าแล้วเดินเข้ามาหาฉัน ฉันมองคนทั้งสองด้วยแววตาที่ไม่เข้าใจ ใครจะกลับกัน เธอยักไหล่บอกก่อนจะหันมาพูดกับฉัน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมินนะคะ เรียนอยู่ปีหนึ่งและเป็นน้องสาวของพี่มิน พี่ชายฉันน่ะเพิ่งจะมีแฟนคนแรก อาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ถูกใจบ้าง ก็อภัยให้พี่มินด้วยนะคะ
ยายมิ้น พูดมากจริงๆ
ไปก่อนนะคะ ฝากดูแลพี่ชายฉันด้วยนะ ว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นก็แลบลิ้นให้พี่มินแล้ววิ่งออกจากห้องไป ทิ้งให้เราสองคนอยู่กันตามลำพัง
เออ พี่ต้องขอโทษแทนน้องพี่ด้วยนะ ยายนั่นน่ะพูดมากปากมาก ขนมจีนอย่าถือสาเลยนะ
พี่มินว่าเขินๆ สังเกตได้จากการเกาหัวเบาๆ และใบหน้าที่ขึ้นสีนิดๆ นี่พี่มินไม่เคยมีแฟนมาก่อนจริงๆหรอคะ ฉันแกล้งถามให้พี่มินเขินหนักกว่าเดิม เขาก้มหน้างุดแล้วพยักหน้าตอบเบาๆ ทำให้ฉันต้องยิ้มออกมา ขนมจีนเองก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อน พี่มินคะ เรามาเป็นแฟนคนแรกของกันและกันได้ไหมคะ ฉันพูดไปพลางเขินไป พี่มินเงยหน้ามองฉันสายตาอึ้งๆ คล้ายไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง แต่เขาก็ยิ้มออกมาแล้วพยักหน้าแทนคำตอบให้กับฉัน ฉันไม่รู้ว่าความรักของเราที่กำลังเริ่มต้นขึ้นมันจะงอกงามและยั่งยืนไปได้ไกลแค่ไหน ความรักของเราสองคนก็เหมือนกับดอกเดซี่ที่กำลังผลิบาน เป็นความรักแรกแย้มในวัยหนุ่มสาวที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสา